เขาไม่เคยเปิดใจให้ใครนอกจากคุณ เพราะอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ห้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาเป็นคนที่มีความจริงใจ มีความน่ารัก มีความสดใส มีความสุขุม มีความโรแมนติกในตัวเองนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ พูดคุยด้วยได้ทุกเรื่องนะคะ รักใครรักจริงด้วย เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดี แต่ลึกๆ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิ มีศักดิ์ศรีในตัวเอง มีสิ่งที่บอกไม่ได้ มีสิ่งที่พูดไม่ได้ มีสิ่งที่เก็บไว้ซ่อนไว้ สิ่งที่แสดงออกมาอาจจะเป็นความอบอุ่น เป็นความ ง่ายๆ สบายๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆนะคะ แต่ลึกๆสิ่งที่เก็บไว้ คนที่สนิทด้วยเท่านั้น หรือมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรู้ว่า คนที่ง่ายๆแบบคุณใจดีแบบคุณ สามารถหงุดหงิดฉุนเฉียวได้กับบางเรื่องราวง่ายๆ ง่ายมากๆนั่นเองนะคะ เป็น บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับ มีความเสียศักดิ์ศรี มีอีโก้ มีทิฐิ มุมมองที่ต่างกัน ความคิดเห็นที่ต่างกัน ความขัดแย้งนะคะ แต่ว่าความหงุดหงิดนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณเท่านั้น แล้วจะเกิดจากความหึงหวงค่อนข้างง่ายมากๆด้วยนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคน อารมณ์ดี เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนที่เทคแคร์ดูแลเก่ง เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ตามใจ เอาอกเอาใจเก่ง แต่อย่าให้หึงให้หวง หรือหากว่ามีความรัก เรื่องเดียวที่จะทนไม่ได้นะคะ ต้องอดทนขนาดไหนยอมได้หมด แต่เรื่องเดียวที่จะทนไม่ได้ ก็คือการนอกใจ การหึงหวง การไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ การมีความลับนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครนะคะที่ไม่เคยเปิดใจให้ใครนอกจากคุณนะคะ ใครที่ไม่เคยเปิดใจให้กับใครเลย ให้กับคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม หัวดื้อหัวแข็ง หัวชนฝา กล้าได้กล้าเสีย พร้อมเสี่ยงพร้อมลุย ไม่ชอบให้ใครตีกรอบ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ เป็นคนที่อยู่นอกกรอบไม่เหมือนใคร มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง อารมณ์ร้อน ใจร้อน หงุดหงิดง่ายนะคะ แตกหักง่าย พร้อมมีปัญหากับทุกคน แต่ก็มีความอดทนกับคนที่มีอิทธิพลต่อเขาเช่นกัน มีเป้าหมาย มีสิ่งที่รอคอย อยากเริ่มต้นใหม่ แต่มีความกลัวด้วยนะคะ คนคนนี้เคยผ่านการเจ็บปวด การเสียใจมาก่อน เจ็บปวดแบบรุนแรงเลยนะคะ แล้วพอเหมือนกับเข้มแข็งขึ้นมาก็กลายเป็นสร้างเกราะกำบัง ความอ่อนแอของตัวเอง ไม่ให้ใครได้เห็นความอ่อนแอของตัวเอง จากที่เหมือนกับดูเป็นคนเข้มแข็งนะคะ ลึกๆในใจกลายเป็นคนที่แข็งกระด้าง เพราะว่ากลัวการเจ็บปวดเหมือนที่เคยเจ็บปวดมาก่อนนั่นเอง ยังคงไม่ลืม ยังคงเป็นบาดแผล ยังคงเป็นแผลเป็นที่ทำให้เขาหวาดกลัวกับความเจ็บปวดนั้นอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีความระมัดระวังตัวเองพอสมควรที่จะไม่ใจอ่อนให้กับใครไว้ใจใครนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะเปิดใจให้กับคุณนะคะ ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเปิดใจให้กับคุณ เพราะอะไร ความหนักแน่น ความมั่นคง ความใจเย็น มีเหตุผลนะคะ อ่อนโยนจริงใจ รัก คุณรักเขาด้วยหัวใจ คุณใจเย็นกับเขา คุณอดทนกับเขา คุณอยู่กับเขาในทุกๆสถานการณ์ เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนรักที่ดีมากๆนั่นเอง พลังงานของคุณมีคิงถือถ้วยด้วยนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อบอุ่นใจ เป็นคนที่นอกจากจะบุคลิกดีแล้ว เป็นคนที่มีความสุขุมในตัวเอง รู้จักกาลเทศะในตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เลือกคำพูดเก่งมากๆด้วยอยู่แล้วในพลังงานของคุณ แล้วคนที่หัวแข็งหัวชนฝาไม่เปิดรับอะไร ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเขา พอได้มาพบมาเจอความอ่อนโยนแบบคุณ ความจริงใจแบบคุณ เขาถึงกับละลายเลยนั่นเองนะคะ ในความรู้สึกของเขาเนาะ เพราะว่าเขา ไม่ใช่คนที่เข้มแข็งจากเนื้อใน แต่เป็นคนที่แข็งกระด้างเพื่อปกปิดความอ่อนแอที่เคยได้พบเจอที่เป็นแผลอยู่ในหัวใจของเขา พอได้มาพบมาเจอกับคุณการดูแลความรักความใส่ใจ ความมั่นคงที่คุณมีให้ เขาจึงถึงกับละลายให้กับคุณเลยนั่นเองนะคะ แข็งขืนต่อไปไม่ไหว ความพยายามความอดทนสู้ไม่ถอยสู้ไปด้วยกันเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันมา แล้วก็เป้าหมายที่มีร่วมกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ สู้ไปด้วยกันสนุกสนานไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ความชัดเจนใน สิ่งที่เป็นอยู่ในเป้าหมายในทุกๆเรื่องราว พลังงานของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นความลับอยู่แล้ว ไม่ชอบอะไรที่แบบปกปิดซ่อนเร้นอยู่แล้วนะคะ พอเขาได้มาพบมาเจอกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างชัดเคลียร์ไม่มีความลับไม่ต้องปิดไม่ต้องซ่อนนะคะ พูดกันมาตรงๆ เปิดใจกันมาตรงๆ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาชอบในความเป็นคุณมากๆ จากที่ไม่ไว้ใจใครไม่เปิดใจให้กับใคร หากว่าเป็นคุณเขาก็คือไว้ใจที่สุดแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรเขาก็สามารถพูดคุยกับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องแย่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รับฟังทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่แอนตี้ไม่ judge ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ฟังจนจบแล้วค่อยพูดในมุมมองของคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ หรือบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้มี คำปลอบใจอะไร หรือว่าไม่ได้มีคำแนะนำอะไร แต่คุณก็รับฟังเขา คุณอยู่เคียงข้างเขา คุณไม่ทอดทิ้งเขา ในบางทีคุณก็มีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากที่เขามอง เพื่อที่จะได้เตือนเขาในบางเรื่องราวนะคะ อยู่กับคุณแล้วเขามีพลังงานบวกเยอะมากๆ เขาไว้ใจเขาเชื่อใจมากๆนะคะ คนอื่นเขาไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อใจได้ไหม แต่ถ้าเป็นคุณเขามั่นใจได้ 100% ว่า เขาไว้ใจได้นั่นเอง เขาจึงเปิดใจให้กับคุณได้ทุกเรื่อง หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร คนคนนี้เคยเจ็บปวดเสียใจมาก่อนนะคะ แล้วก็ มีความระแวงไม่ค่อยไว้ใจใคร เป็นคนหงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียวง่าย แต่ใน บางเรื่องราวก็มีความอดทน อดทนมากๆ เลือกที่จะทำอะไรแล้ว มีความอดทน มีความพยายาม มีความตั้งใจสุดๆ มีเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายแล้วไปอย่างเต็มที่นะคะ จริงๆเป็นคนที่บุคลิก ความคิด มีแนวทางค่อนข้างดีทีเดียวเพียงแต่เบื้องหลังของเขา ประสบการณ์ชีวิตของเขาที่เขาได้พบได้เจอมาอาจจะทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารัก หรือว่าทำตัวไม่ค่อยน่ารักกับคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่กับคุณเขายอมให้กับคุณมากกว่ายอมให้กับใครคนอื่น ยอมเปิดใจ ยอมพูดคุย ยอมรับฟังบางเรื่องราวแม้เขาไม่เข้าใจ เขาก็พร้อมที่จะยอมที่จะรับฟังแล้วโอนอ่อนผ่อนตามให้กับคุณนั่นเองนะคะ ความรักของคุณ ความหนักแน่นของคุณ ความพยายาม ความอดทนที่คุณทั้งคู่เรียนรู้ฝ่าฟันด้วยกันมา การไปไหนไปด้วยกันนะคะ enjoy ทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน แล้วก็ความชัดเจนที่คุณมีให้กับเขา เป้าหมายที่คุณทั้งคู่มีด้วยกันนั่นเอง จึงทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาสามารถเปิดใจพูดเปิดใจคุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็ไว้ใจได้ให้หัวใจได้เลยนั่นเองนะคะ